สวัสดีครับพบกับผมเติมไขมัน Channel เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทำแหนมปีกไก่กันนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกไก่ก่อนนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นปีกปลายนะครับ วันนี้ผมใช้ไก่ 2 กิโลกรัมนะครับผมก่อนอื่นก็จะทำการล้างก่อนนะครับผม เกลือครับผม ใครเคยลองทำแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จมีกลิ่นบ้าง หรือว่าไม่เป็นแหนมบ้างก็มาดูวิธีนี้กันเลยครับ เป็นแหนมที่อร่อยลงตัวแน่นอนครับ นี้เติมน้ำลงไปนิดนึงนะครับ จะได้ล้างง่ายนะครับผม ขยำเลยนะครับ ล้างประมาณนึงนะครับ แล้วก็ทำการล้างน้ำสะอาดนะครับ สัก2น้ำนะครับ ปกติแล้วแหนมปีกไก่นี้ทำไม่ยากเลยนะครับ เครื่องปรุงน้อยครับ แต่ถ้าทำไม่ถูกวิธีก็อาจจะไม่เป็นแหนมนะครับ อาจจะเน่าเลยนะครับผม อาจจะมีข้อควรระวังสัก 2-3 ข้อนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ อันนี้เป็นปีกไก่ที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครใช้ปีกเต็มก็ตัดเป็น2ท่อนก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะบั้งนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะทำให้พวกเครื่องหมักของเราจะได้แทรกซึมเข้าไปในเนื้อไก่ได้ง่ายนะครับผม ถ้าใครทำขายกลัวชิ้นไม่สวยก็บั้งนิดหน่อยก็ได้ครับ ถ้าใครทำทานก็ทำประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่าเครื่องจะได้เข้าเนื้อดีครับผม แต่ถ้าใครไม่บั้งเลยก็อาจจะต้องนวดนานหน่อยนะครับ ถ้ากรณีนวดไม่ถึงนี่แหนมปีกไก่เราอาจจะเสียได้เลยนะครับผม ผมแนะนำให้บั้งดีกว่าครับ จะได้ทำง่ายนะครับ เดี๋ยวผมขอบั้งให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็บั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปล่อยให้เขาสะเด็ดน้ำดีเลยนะครับ อันนี้เรามาเตรียมข้าวเหนียวนะครับ อันนี้10 บาทนะครับข้าวเหนียว อันนี้220 กรัมครับ ผมจะทำการล้างยางข้าวออกก่อนนะครับ เหนียวครับตัวนี้เดี๋ยวล้างสักหน่อยครับ แยกข้าวให้เขาออกจากกันก่อนนะครับ เวลานวดคลุกเขาจะได้ทำง่ายครับ ใครไม่มีข้าวเหนียวก็ใช้ข้าวสวยก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้ข้าวเหนียวนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้เขาสะเด็ดน้ำแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องตัวอื่นรอนะครับ เครื่องที่จะใช้อย่างแรกนะครับ ผมเป็นพริกไทยเม็ดขาวนะครับ ประมาณสักช้อนหน่อยๆนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้ไม่ใส่ก็ได้นะครับผม ผมใส่ประมาณนี้นะครับ ตามด้วยกระเทียมครับผม อันนี้ผมใส่200 กรัมนะครับ กระเทียมนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ลดกลิ่นคาวเพิ่มกลิ่นหอมนะครับ ให้กับแหนมของเรานะครับผม ใครจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้ปีกไก่ของเราก็สะเด็ดน้ำดีแล้วนะครับ ใครอยากให้แห้งเร็วๆก็ใช้ทิชชู่นะครับ ซับน้ำออกได้นะครับผม ถ้าปีกไก่เรามีน้ำเยอะก็มีโอกาสทำให้แหนมของเราเสียได้นะครับผม เครื่องปรุงอย่างแรกที่เราจะใส่ลงไปนะครับ เป็นเกลือครับผม อันนี้เป็นหัวใจหลักๆเลยนะครับ สัก2 ช้อนครึ่งนะครับผม ปริมาณเกลือนี่ก็ต้องเพียงพอนะครับ ถ้าใส่น้อยเดี๋ยวเสียนะครับ แล้วก็เป็นน้ำตาลทรายแดงครับ ผมใส่ไป2ช้อนนะครับ ทำแหนมปีกไก่นี่น้ำตาลขาดไม่ได้เลยนะครับ เป็นตัวช่วยทำให้แหนมของเราออกมาสมบูรณ์นะครับ รสชาติลงตัวเลยทีเดียวครับผม ผงนัวนี่ใส่นิดหน่อยนะครับ ตามใจชอบนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ วิธีของผมนี่จะนวดก่อนนะครับผม นวดพวกเครื่องให้เข้ากันก่อนนะครับ อันนี้ผมจะนวดไปประมาณสัก 5 นาทีนะครับ คลุกเคล้าไปประมาณสัก 5 นาทีนะครับผม นวดไปเรื่อยๆเลยครับ อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้แหนมเสียนั่นก็คือการนวดไม่ได้นะครับ นวดไม่ถึงนะครับผม แล้วก็พอนวดได้ที่แล้วก็ผมจะเอาข้าวนะครับ ที่เรา สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ยังติดกันอยู่นะครับ ล้างแล้วก็ยังติดเพราะว่าข้าวที่ผมซื้อมานี่ค่อนข้างเหนียวนะครับ เอาใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมแล้วก็พริกไทยที่เราโขลกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับผม ใครจะคลุกเคล้าพร้อมกันทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ แต่วิธีทำแหนมปีกไก่ของผมนี่ก็จะคลุกเคล้าเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าข้าวกับกระเทียมทีหลังนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละท่านนะครับทำไม่เหมือนกันนะครับผม ถึงขั้นตอนนี้ผมจะนวดเพิ่มอีก 10 นาทีนะครับผม ก็รวมๆแล้วประมาณ 15 นาทีนะครับ นวดจนให้รู้สึกว่าเริ่มจะเหนียวนะครับ เหนียวประมาณนึงนะครับ ถ้าใครทำไก่ชิ้นใหญ่หรือว่าไม่บ้างนี่ก็ต้องนวดนานกว่านี้หน่อยนะครับ นวดจนกว่าจะเหนียวนะครับผม ไม่งั้นแหนมปีกไก่นี่โอกาสเสียสูงมากเลยนะครับ อันนี้ของผมก็นวดได้ที่แล้วนะครับ ก็จะแพ็คใส่ถุงไว้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ ที่ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าต้องไล่อากาศออกให้หมดเลยนะครับ อากาศเป็นตัวที่ทำให้แหนมปีกไก่ของเราเสียได้เลยนะครับผม ถ้าอากาศเข้าไปเยอะๆนะครับ จุลินทรีย์ที่ทำให้แหนมเน่าเสียนะครับ เขาจะทำงานนะครับ ดังนั้นก็พยายามอย่าให้มีอากาศเข้าอยู่ข้างในนะครับ ไล่อากาศออกให้หมดเลยนะครับผม อาจจะมีเหลือนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ แต่ก็พยายามไล่ออกให้เยอะที่สุดนะครับ สูตรนี้ก็วันเดียวครับ ได้ทานแน่นอนครับผม ถ้าอากาศร้อนๆนะครับ ก็ 20 ชั่วโมงก็ทานได้นะครับ ปกติผมทำก็ 20 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ทานได้เลยครับ ที่เหลือก็ผมจะแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับผม อันนี้กรณีบางครั้งก็ปีกไก่เขาจะทิ่มนะครับ ก็ซ้อนถุงนะครับ เพื่อไม่ให้อากาศเข้านะครับ ซ้อนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ถ้าใครมาถึงขั้นตอนนี้ก็จะได้แหนมที่ไม่เน่าไม่เสียแล้วนะครับ รสชาติลงตัวครับผม แล้วก็เสร็จแล้วก็เราจะทิ้งไว้ ถ้าอากาศร้อนก็อย่างที่ว่านะครับ 20 ชั่วโมง ถ้าเปรี้ยวหน่อยก็ 1 วันครับผม ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่กล่องไว้อีกชั้นหนึ่งเลยนะครับ วันนี้อากาศไม่ร้อนมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ 1 วันเลยนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับผม อันนี้ก็ผ่านไป 24 ชั่วโมงครับ หน้าตาจะออกมาประมาณนี้นะครับ เขาก็จะมีแก๊สอยู่ในถุงนี้นะครับ อันนี้ก็แสดงว่าเริ่มเปรี้ยวแล้วครับผม ถุงเขาจะตึงนิดนึงนะครับ อันนี้ผมจะนำไปทอดนะครับ ก่อนทอดผมจะโรยด้วยแป้งทอดกรอบลงไปนิดนึงนะครับ น่าจะไม่พอนะครับวันนี้แป้งผมไม่เยอะ แต่ก็ประมาณนึงนะครับ เพื่อให้ปีกไก่ของเราออกมากรอบนะครับ ดูน่าทานมากขึ้นนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทอดกันดีกว่าครับ ก็ใช้ไฟกลางเรื่อยๆนะครับ หอมครับ ได้กลิ่นหอมพริกไทยแล้วก็ได้กลิ่นความเป็นแหนมนะครับ หอมมากนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ มาทานด้วยกันนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ